สวัสดีครับผมร้านบังดุลครับ วันนี้ก็ ตอดจะมารีวิวตอดเป่าตัวเมียของเพิ่งทำเสร็จนะครับ ตอดเป่าตัวเมียจะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเป็นแผ่นทองเหลืองบางๆนะครับ ตอดตัวเมียเนี่ยจะมีเป็น2แบบนะครับมีแบบรู1รูนะครับ ถ้าแบบ1รูเนี่ยรูจะใหญ่นะครับรูเดียวนะ รูจะใหญ่จะมีรูเดียวแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็น2รูแต่ว่าจะเป็นรูเล็กนะครับ2รูแต่ว่ารูเล็กนะครับแล้วก็มีช่อง ใส่เชือกนะด้านบนนะครับ นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้แบบ เสียง ไก่ตัวเมียก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมลองเป่าให้ฟังนะครับนี้จะเป่าแบบ รูเดียวนะครับ อันนี้รูเดียวนะครับอยู่ที่เราฝึกนะครับว่าเราจะเป่าประมาณไหนนะเลียนแบบไก่เสียงไก่ตัวเมียนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ซื้อไปก็ต้องไปลองฝึกที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกไปต่อนะครับ ตอดเป่าเสียงไก่ตัวเมียนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ